เดี๋ยวจะขับไปสภ.หนองกรุงนะครับไปเอาท่อคืนเอ้ยพี่ไอ้ผู้ผิดเอาเอาเอารถคืนด้วย อุ้ยเอาตกใจเหมือนนึกว่าเจอด่านอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยหลอน
เอารูปประยุทธ์ขึ้นได้ไหม
อะไรนะ
เอารูปประยุทธ์ขึ้นได้ไหม
โอ้ เฮ้ยขูดไหมเนี่ยไม่ขูดโอ้ยแม่งเอ้ย เอา เป็นยังไงนั่น
มันหมดเลย
จะถามมันไหม
เป็นยังครับ มันหมด ยันไปได้บ่ยันไปปั๊มใกล้ๆได้บ่
บ้านบ้านอะไรอยู่ไหนครับ
ไปน้องกรุงนะครับยันยันไปปั๊มเนี่ยใกล้ๆน้ำมันหมดนะ
อ๋อได้ครับได้ได้ได้
ตึมโปตึมปุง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 
ติดยังสวัสดีครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวไปทุกคนนะจะรันขึ้นรถจะรันหนีทุกคนครับรถรถซิ่งเราอ่ะอืมเดี๋ยวนี้เราจะรันไปทุกคนก็ไม่กล้าเอารถผมไปทุกคนครับกลัวโดนยึด <laughs> ยึดขี้ motherfucker ทุกคนครับนี่ตอนนี้เกตเตอร์ก็ไปละนะไปกับเราละเดี๋ยวเราจะตามไปทุกคนนะไปสภ.อยู่หนองกรุงนะครับผม โห จะโดนจับไหมเนี่ยพี่คันนี้โดนจับไหมเนี่ย
ไม่ไม่เดินเข้ามาแล้ว
เฮ้ย โอเคไม่โดนก็ไม่โดนทุกคนครับมาเลย
เอารถจอดข้างท่อได้
<laughs> เอาว่ะ นี่นะครับก็เป็นรถจรันนะคันนี้เดี๋ยวจะขับไปสภ.หนองกรุงนะครับไปเอาท่อคืนเอ้ยพี่ไอ้ผู้ผิดเอาเอาเอารถคืนด้วย อากาศมันโคตรร้อน ร้อนบ่เจ้าร้อนบ่
ร้อนชิบหายเลย
ปัง <coughs> อุ้ยเอาตกใจเหมือนนึกว่าเจอด่านอีกแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยหลอน เหี้ยเอ้ย
หนักนะเนี่ย
เออ ถ้าเจอด่านอีกทีโอ้แตกครับทุกคนอะไรทำอะไรทำถนนใหม่แล้ววะเนี่ย
เขาทำเนี่ยเขาจะเอาอัน ขายออกเขาจะจะจะนั้นไง
อ๋อเออว่ะเท่ว่ะโอ้เป็นคนจวดเลยว่ะลูกพี่
เขาทำแบบ
เออ
เอารูปประยุทธ์ขึ้นได้ไหม
อะไรนะ
เอารูปประยุทธ์ขึ้นได้ไหม
โอ้ <laughs> โดนยิงรถลาย เฮ้ยขูดไหมเนี่ยไม่ขูดโอ้ยแม่งเอ้ย อุ๊
ลงลงมาเชียงลงมาแบบนี้มันก็ติด
เออ เย็ดแม่รถเหี้ยอะไรวะเนี่ย ขนาดนี้
แต่ไอ้ลงมา บัวเว้ย ลงมาลงมาลง
ไงอยากใส่อีกอีกดิ
ซาซาลงก่อน
อะไรนะ
ให้พ่อจับพ่อนะ
เออ
ให้มันซาซาลงก่อนค่อยกลับไปใส่
เย่เด้อ
ช่วงนี้อันตราย
อันตรายจริง
ขนาดพ่อเดินยังโดนจับต่อหน้าเลย
เออ ตอนนี้ก็เดินทางมาประมาณ สามสี่ กิโลแล้วนะครับผมเดี๋ยวอีกประมาณเจ็ดกิโลบ้างถึงสภสภใหญ่นะก็ถือว่าไกลอยู่นะ โอ้ยโอ้ย เกี่ยวมันต่ำด่ากันขดแมวเลย
อืม
โคตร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 
พูดแบบน่ารัก
โอ้
อืมไม่น่ารัก
ไอ้นี่ยังคุยกันเนี่ย
เนี่ยรถตำของแท้
เออ ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้แม่งโคตรร้อนไอ้เหี้ย ไอไอไอความร้อนโคตรร้อนเลยว่ะ เอ้า เป็นยังไงนั่น
มันหมดเลย
จะถามมันไหม
เอาแล้วเป็นยังครับ มันหมด ยันไปได้บ่ยันไปปั๊มใกล้ๆนี่ได้บ่
บ้านบ้านอะไรอยู่ไหนครับ
ไปน้องกรุงนะครับยันยันไปปั๊มเนี่ยใกล้ๆน้ำมันหมดนะ
อ๋อได้ครับได้ได้ได้ เต้ไปก่อนเลยเต้เดี๋ยวตามไปไปก่อนเลยไปก่อนเลย เอาครับ บืนขึ้นเอา โอ้โห อันนี้น่าจะจูงไกลอยู่นะเนี่ย ก็น่าจะจูงมาไกลอยู่นะเนี่ยเพื่อนล่ะ
ใช่ไกลโคตร
เออ เดี๋ยวเรายามที่เขาไปเอ่อส่งนะครับผมอยู่ตรงปั๊มอุ้ยเหี้ย ว่าผมยันแล้วไม่ค่อยเก่งนะเนี่ยแม่งขายังอ่อนเลยแข็งๆเลยเนี่ยตอนเนี้ย ยันเบาๆครับไม่กล้ายันแรง <laughs> กลัวกลัวผ้าเขาจะล้มนะ ตอนนี้จะถึงปั๊มแล้วทุกคน เดี๋ยวยันไปหาตรงปั๊มเอา เจ็บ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  ถอยเกียร์ไปครับ อึ๊บ นี่ครับเดี๋ยวซ้ายขึ้นนี้ก็ได้ ว้าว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  เดี๋ยวด้วยครับเดี๋ยวด้วยครับ ชุบ โอ้หนักเหมือนกันนะเนี่ย อืด อืด ชิบ ไปแล้วครับหมดหน้าที่ของเราแล้ว ครับผม นี่ทุกคนผมช่วยเราก็ช่วยเท่าที่เราช่วยทุกคนนะ คือผมก็ ขับมาพอดีเออก็เลยจอดถามพี่เขาตรงไหนก็เลยพี่เขาให้มายันในตรงนี้ผมก็ยันได้ทุกคนนะยันได้แต่ผมยันไม่ค่อยเก่งนะยันไม่เป็นเลยไม่อยากยันรถเท่าไหร่เพราะว่าผมกลัวล้มไง โอเคนะผมชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยทุกคนนะผมนะ ก็คลิปนี้นะครับผมอยากจะฝากนะผมถ้าสมมติไปเจอใครที่กำลังลำบากหรือว่าไปเจอใครที่เขากำลังลำบากหรือว่าเขาไม่มีทางไปแล้วก็ควรยื่นมือเข้าไปช่วยนะครับผมจะช่วยตัวเองก็ไม่ลำบากทุกคนนะโอเคทุกคนนะเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับบ๊ายบาย
อยากขอบคุณ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่รับฟัง ไม่ทิ้งกันไปไหน And really thanks so much Love you everybody จากใจมากระสีที่มีให้ทุกคน